ไปตรงไม้ไปตรงไม้ สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter ครับสดจากกองบังคับการปราบปรามนะครับ คุณฟิล์ม รัฐภูมิเดินทางมาถึงกองบังคับการปราบปรามเพื่อเข้าพบพนักงานสอบสวนนะครับ เพื่อดำเนินคดีในข้อหาพยายามกรรโชกทรัพย์ครับ เฟรม
พยัน
ทิ้งที่ฝั่งนะครับ เปิดแล้วพี่เปิดห่วงกล้องยังพูดดังๆหน่อย
จ้ะ
พี่ฟิล์ม กับอาจารย์รบกวนเดินหน้านิด
เดินหน้านิดนึงค่ะ
ครับ โอเคเนาะ
ครับวันนี้นะครับวันนี้เนี่ย ผมก็พาคุณฟิล์มนะครับ มาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกคดีพยายามกรรโชก ทรัพย์นะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบ ทางข้อกฎหมายแล้วนะครับ มันไม่เข้านะครับ ไม่เข้าความผิดฐานพยายามกรรโชกทรัพย์นะครับ
แล้วมันอาจารย์คิดว่ามันจะเข้าข่ายความผิดข้อ
มันไม่เข้าข่ายความผิดนะครับ ผมดูแล้วนะครับ
พยายาม
ยังดูว่าออกไม่ออกแล้วเป็นความผิดตรงไหนยังไงอะไรต่างๆนะครับ เพราะตอนนี้วันนี้เรามาทราบข้อกล่าวหาสองเรื่อง เรื่องแรกพยายามกรรโชกทรัพย์ เรื่องที่สองหมิ่นประมาท หมิ่นประมาทของคุณ หนุ่ม
ครับ
ผมก็ดูข้อความแล้วก็ไม่เห็นข้อความตรงไหนที่ คุณฟิล์มไปใส่ความคุณหนุ่มว่าคุณหนุ่มเป็นคนไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูแล้วก็ไม่มีเจตนาทุจริตครับ
แต่ทางพนักงานสอบสวนบอกว่าที่ตั้งข้อหาพยายามกรรโชกทรัพย์เนื่องจากว่ามีถ้อยคำบางถ้อยคำมีลักษณะของการข่มขู่ให้จ่ายเงิน 20 ล้าน
มันถ้อยคำไม่เพียงพอครับ คือคดีกรรโชกทรัพย์เนี่ยมันต้องข่มขู่นะครับ ข่มขู่ให้เขายอม นะครับ โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย องค์ประกอบมันก็ไม่เข้าแล้ว นะครับ จะไปตีความคำนู้นคำนู้นว่าคุณลักษณะคำพูดนี้มีการข่มขู่อะไรต่างมันไม่ใช่หรอกครับ แล้วก็ต้องดูด้วยนะครับการพูดคุยกันทางโทรศัพท์ของคุณฟิล์มวันนั้นเนี่ยคุณฟิล์มก็จะเดินทางไปประเทศจีนเขาอยู่สนามบินมันก็เลยไปตั้งหลักอะไรครับก็พูดกันไปแบบคือนึกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวพูดทางโทรศัพท์กันเป็นคนส่วนตัวนะครับอาจจะบางคำบางถ้อยคำอาจจะเลยเถิดล้ำเส้นไปบ้าง แต่ก็ไม่ถึงขนาดเป็นความผิดครับ นะครับเลยเถิดล้ำเส้นอาจจะแสดงความ สนิทสนมกับคุณหนุ่มมากเกินไปหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าทั้งหมดเนี่ยก็ไม่เข้าเกณฑ์ที่เป็นความผิดตามกฎหมายครับ
การพูดถึงเงิน 20 ล้านนี่มันเป็นลักษณะการเลยเถิดด้วยไหมคะ
ไม่เงิน20 ล้านเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่า คุณฟิล์มเนี่ยเขารับการติดต่อมาจากคุณ กิตอนงค์ คุณกิตอนงค์เนี่ยเขาจะดำเนินการกันยังไงเนี่ยคุณฟิล์มก็ไม่รู้หรอกแต่เขาบอกว่างบประมาณใน PR ครั้งนี้เนี่ยที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กรต่างๆหรือแก้ภาพพจน์ต่างๆเนี่ยทั้งหมดเบ็ดเสร็จเนี่ยมัน20 ล้าน นะครับคุณหนุ่มก็พูดไอ้พี่คุณหนุ่ม คุณฟิล์มก็พูดไปตามข้อมูลที่ได้จากคุณกิตอนงค์เพียงแต่ว่าคำพูดดีลาอาจจะเหมือนกับว่าคุณหนุ่มเนี่ยไอ้คุณฟิล์มเนี่ยเป็นคนเสนอ นะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยงบตัวนี้มันมีมาก่อนอยู่แล้ว ก่อนที่คุณฟิล์มจะรับโทรศัพท์ ในค่ำคืนของวันที่9นะครับ
มันโดนแจ้งในข้อหานี้มีแนวในการที่จะต่อสู้ยังไงบ้าง
ถ้าแนวต่อสู้ตามข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงเลยครับ ตามข้อเท็จจริงที่คุณฟิล์มเคยให้ สัมภาษณ์มาก่อนแล้วครับครบถ้วนกระบวนความแล้วครับแล้วก็ ถ้ามีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรต่างจะชี้แจงจะเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายก็สามารถที่จะ ตอบคำถามได้ทุกคำถามครับ
แต่ในแนวของอาจารย์มองแล้วไม่เข้าข่ายข้อหาอะไรเลย
ไม่เข้านะครับผมอยากให้ตั้งข้อสังเกตนิดนึงครับว่าวันที่คุณฟิล์มเขาคุยกับคุยทางโทรศัพท์นะครับตามคลิปเสียงเนี่ย มันมีคำถามมันมีคำพูดถึงว่าเอ๊ะพี่เนี่ยจะต้องตัดสินใจภายในวันไหนยังไงอะไรต่างก็แปลว่า คนที่กำลังพูดคุยเนี่ยเขามีโอกาสที่จะตัดสินใจมีโอกาสคิดว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันจริงเท็จ ประการใดหรือมันมีความเป็นไปได้ขนาดไหน ในงบประมาณแบบนี้เนี่ยมันคุ้มค่าที่เขาจะลงทุนกันหรือเปล่าเขาจะทำกันหรือเปล่าแล้วก็มีเวลาที่ไปคิดค้นที่ไปคิดแล้วก็ไปปรึกษาคนอื่นได้ด้วยเพราะคุณปีบอกว่าโอ้พี่ ก็ตอบวันศุกร์ก็ได้ครับผมไม่ได้รีบเร่ง นะครับไม่ได้ไปคุกคามข่มขู่ให้เขายอม นะครับที่จะมอบทรัพย์โดยขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือว่าใช้กำลังประทุษร้ายแล้วก็ไม่ได้แสดงข้อความเป็นเท็จปกปิดข้อความจริงเพื่อให้ได้ทรัพย์สิน ของเขาไปโดยสุจริตนะครับ
มองว่าทางพนักงานสอบสวนเขาตั้งข้อกล่าวหาที่มัน รุนแรงเกินไปไหม
พนักงานสอบสวนเขาบอกว่าเขาตั้งข้อหาก็ตามเขาตามรูปเรื่องที่เขาเข้าใจนะครับเป็นดุลพินิจอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าเขานะครับเป็นดุลพินิจแต่เวลาที่เขารับแจ้งความจากผู้เสียหายบอกว่าเนี่ยเป็นการพยายามกรรโชกทรัพย์ครับเขาก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นเสียก่อนอย่างน้อยสุดก็มีคลิปเสียงที่พี่น้องประชาชนได้ฟังกันทุกคนแล้ว ก็วิเคราะห์เบื้องต้นเสียก่อนว่า มันเข้ากรรโชกไหม ถ้ามันไม่เข้ากรรโชกก็ไม่ต้องออกหมายเรียกหรอกครับว่าพยายามกรรโชก นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับพนักงานสอบสวนเองก็ไปขอศาลออกหมายจับในคดีพยายามกรรโชก ศาลก็มองดูแล้ว พิจารณาดูแล้วมันก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่จะเป็นองค์ประกอบความผิดฐานกรรโชก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลเขาก็ไม่ออกหมายจับให้ ถึงได้ออกหมายเรียกวันนี้และศาลที่กลับมาออกหมายเรียกจะออกหมายเรียกพยายามฉ้อโกงตามที่ตัวเองคิด ก็ไม่ออกก็ไม่ออกพยายามกรรโชกอีกมันอะไรกัน
มีข้อมูลว่าทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีในสำนวนไม่ได้มีแค่คลิปเสียงยังมีการให้การจากพยานอื่นๆด้วยกังวลไหมครับว่าคำให้การ
ก็ไม่กังวลครับก็ขอให้บอกมาก่อนครับว่าคำให้การของพยานปากอื่นๆที่ให้การมาเนี่ยมันเกี่ยวพันกับคุณฟิล์มอย่างไร นะเกี่ยวพันกับคุณฟิล์มอย่างไรเป็นข้อเท็จจริงตรงไหน นะครับเดี๋ยวเข้าไปเนี่ยขึ้นไปเนี่ยครับถ้าพนักงานสอบสวนบอกว่านี่นะมีข้อเท็จจริงอย่างนี้คุณจะปฏิเสธว่ายังไงเดี๋ยวไปว่าอีกที
ครับ
นะครับ
เท่ากับว่ามาในวันนี้เนี่ยเรามั่นใจว่าไม่ผิดแน่นอน
ผมว่าให้ศาลชี้ขาดดีไหมเบื้องต้นเนี่ย เบื้องต้นผมคิดว่าองค์ประกอบไม่ครบนะครับแล้วก็เจตนาทุจริตของคุณฟิล์มไม่มี นะครับแล้วก็เรื่องหมิ่นประมาทเองก็ไม่มีเจตนาจะใส่ความคุณหนุ่มเพราะเขาก็คุ้นเคยอยู่แล้ว นะครับกับคุณหนุ่มอ่ะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วครับ
แต่ว่าคุณฟิล์มได้ขอโทษบอกว่ามีการเอาชื่อพี่หนุ่มเนี่ยไปแอบอ้างจริงๆ
ก็ขอโทษนะครับก็บางทีพูดแล้วมันเลยเถิดล้ำเส้นไปนะครับเลยเถิดล้ำเส้นไปก็ขอโทษขอโพยกัน นะครับ จริงๆเนี่ยถ้าผมเป็นพี่หนุ่มนะผมก็โอเคก็ให้อภัยน้องได้แหละ ผมเป็นพี่หนุ่มนะครับผมก็ให้อภัยน้องได้ นะครับ
หมายเรียกตั้ง5 วันทำไมถึงมาวันนี้
อะไรฮะ
หมายเรียกออกตั้ง5-6 วันทำไมถึงมาวันสุดท้าย
ก็นัดวันนี้ครับ
เขานัดวันนี้
ใช่ครับเขานัดวันนี้ครับ
แต่ว่าในสื่อไปให้ข้อมูลผิด
คือ ที่แรกผมก็จะมาก่อนวันนี้แหละครับผมว่าเกรงสื่อจะออกข่าวไปว่าผมแอบดอดมาพบพนักงานสอบสวนผมก็มาพยายามให้ตรงกับหมายนะครับเพียงแต่เลื่อนเวลานิดนึงเพื่อให้สื่อพร้อมมากกว่านี้ เพราะนัด10 โมงก็มาเอาสัก11 โมงก็แล้วกัน
พี่ฟิล์มวันนี้ความมั่นใจพกมาเต็มร้อยไหมคะ
เต็มร้อยครับก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับเหมือนกับที่พูดตั้งแต่วันแรกครับจนถึงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมยืนยันคำเดิม
พี่ฟิล์มมีความเครียดหรือกังวลไหมครับ
เราไม่มีความกังวลอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยครับผมก็ใช้ชีวิตปกติ ในใจทุกๆวันนะครับ
หลังจากนั้นได้มีการติดต่อพี่หนุ่มเป็นการส่วนตัวไหม
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยใช่
วันนี้เตรียมหลักฐานอะไรมาบ้างคะ
ก็เยอะพอสมควร <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวรีบไปหาเจ้าที่ก่อนขอบคุณมากนะครับ
มีคำถามเพิ่มไหมครับ
เดี๋ยวลงมาเจอกัน
เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับได้ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ท่านประมาณ ท่านประมาณสวัสดีครับ เจอท่านปัจจัย
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะครับเป็นการให้สัมภาษณ์ อะไรไปตึกหน้า เดี๋ยวสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับ ฝน เดี๋ยวคุณฟิล์มจะเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนที่ตึกหน้านะครับ
ยืนตามหลักความถูกต้องเสมอครับ
อยากจะขอโทษกับพี่หนุ่มเขาอีกครั้งไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเนี่ย ให้ปากคำแล้ว
โทษนะครับโทษนะครับ
มันก็จะได้จบ
อ้าวไปกันอาจารย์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 เข้ามา
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ใจเย็นใจเย็นไป
ไปทางไหนนะ ระวังระวังหน่อยระวังเสา
เดี๋ยว
ตั้งหลักเลยตั้งหลักดีๆเลย
ผมไม่ให้ข้อมูล
ใช่
อดทนอดทนรอ
มาให้ข้อมูล
ระวังพี่ระวังระวังระวัง
ระวังครับระวังระวังล้ม
ได้เดี๋ยวมันเดินมา
เดี๋ยวค่อยมาสัมภาษณ์ใหม่ดีกว่าครับ
ระวังนะครับระวังนะครับ
ระวังครับระวังครับระวังข้างหลังเลยครับ
ครับแต่ปล่อยให้ตัวของคุณฟิล์ม รัฐภูมินะครับเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา ในข้อหาพยายามฉ้อโกงก่อนนะครับ ก็เมื่อสักครู่นะครับเป็นการให้สัมภาษณ์ของทนายความของคุณฟิล์มนะครับรวมถึงตัวของคุณฟิล์มด้วยตัวของทนายก็เป็นตัวของคุณประมาณเรืองวัฒนวณิชนะครับเป็นทนายความที่มาดูแลคดีนี้ให้กับคุณฟิล์มต่อจากทนาย สาครสิริชัยนะครับที่ได้ขอถอนตัวไปเมื่อช่วงวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ โดยตัวของทนายเองก็บอกว่าวันนี้ดูแล้วเรื่องขององค์ประกอบของคดีหรือความผิดเนี่ยทั้งสองคดีไม่ว่าจะเป็นคดีพยายามฉ้อโกงหรือคดีหมิ่นประมาทคุณ กรรชัย นะครับหรือคุณหนุ่มนะครับ ไม่เข้าเกณฑ์ความผิดตามกฎหมายนะครับซึ่งคดีนี้จะต้องไปดูเรื่องของเจตนาทุจริตนะครับ คดีแรกเนี่ยที่บอกว่ามีการเรียกรับเงินเนี่ยมีเจตนาทุจริตหรือไม่มีการข่มขู่ให้ยอมหรือมีการใช้กำลังประทุษร้ายหรือไม่ ซึ่งจากคลิปเสียงเนี่ยตัวของทนายเองก็ได้มีการยกมาว่า ตัวของบอสปันที่เป็น คนที่คู่สายด้วยเนี่ย ก็ยังมีเรื่องของการตัดสินใจนะครับว่า จะนัดวันไหนหรือจะต้องมีการรีบหรือไม่ที่จะต้องมีการจ่ายเงินในการที่จะไปทำสิ่งที่ตัวของคุณฟิล์มกล่าวอ้างนะครับ ซึ่งตัวของทนายก็บอกว่าตัวของคุณฟิล์มเนี่ยมีการรับงานมาจากตัวของคุณกิตอนงค์นะครับสุวรรณวงศ์นะครับที่ถูกคุมขังในเรือนจำไปก่อนหน้านี้นะครับ ในคดีเรื่องของการเรียกรับเงินจากตัวของบอสดิไอคอนนะครับก็บอกว่าตัวของคุณฟิล์มเนี่ยรับงานคุณกิตอนงค์มานะครับ ในการโปรโมทบริษัทต่างๆนะครับให้มีภาพลักษณ์ต่างๆนะครับไม่ได้เป็นการข่มขู่หรือให้ยอมเพื่อแลกกับการได้มาซึ่งเงินนะครับ จึงมองว่าข้อหาเนี่ยมันไม่เข้านะครับเรื่องของพยายามกรรโชกทรัพย์นะครับ และก็ยืนยันว่าข้อต่อสู้เนี่ยก็ต้องต่อสู้ตามข้อเท็จจริงนะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรพนักงานสอบสวนอยากได้ประเด็นใดเนี่ยตัวของคุณฟิล์มก็สามารถที่จะตอบคำถามได้หมดทุกคำถามนะครับอีกทั้งการพูดคุยเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าได้มีการเปิดโอกาสให้ตัวของผู้เสียหายเนี่ยได้มีการ ตัดสินใจว่าจะ มีการ จ่ายเงินหรือมีการรับงานตามที่ตัวของคุณฟิล์มกล่าวอ้างหรือไม่นะครับ ซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยการตั้งข้อหาพยายามกรรโชกทรัพย์นั้นก็เป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนนะครับ และยืนยันว่าไม่กังวลนะครับ ซึ่งการต่อสู้คดีจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องดำเนินการไปตามข้อเท็จจริง และก็ขอให้ ดำเนินการด้วยความถูกต้องเป็นไปตามกฎหมายนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ตัวของทนาย คุณปรมาณได้กล่าวไว้นะครับว่าเชื่อนะครับว่าองค์ประกอบไม่ครบนะครับไม่ได้มีเจตนาทุจริตหรือเรื่องของการหมิ่นประมาทคุณหนุ่มเองก็เช่นเดียวกันและก็ได้ขอโทษคุณหนุ่มไปแล้วนะครับในเรื่องของการแอบอ้างชื่อหรือการหยิบยกชื่อมาพูดนะครับซึ่งทนายความเองก็บอกว่า ตัวของคุณหนุ่มกับคุณฟิล์มเนี่ยก็มีความรู้จักใกล้ชิดกันอยู่แล้วนะครับมีความสนิทสนมกันและก็มองว่าเรื่องนี้คุณหนุ่มเองก็ ควรจะ ถ้าตัวเองนะครับตัวทนายความยกว่าถ้าเกิดตัวเองเป็นคุณหนุ่มเนี่ยก็มองว่าก็คงให้อภัยน้องได้นะครับนั่นคือสิ่งที่คุณฟิล์มเองก็ได้มีการ ทนายของคุณฟิล์มอาจารย์ประมาณก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับขณะที่คุณฟิล์มเองก็บอกว่าก็ไม่ได้อะไรครับก็ยังเดินหน้า ใช้ชีวิตแต่ละวันดีนะครับไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรแล้วก็พร้อมที่จะเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงนั่นเองนะครับก็คุณฟิล์มบอกว่าเดี๋ยวหลังจาก เข้าให้ปากคำพนักงานสอบสวนเสร็จเนี่ยจะลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับก็ต้องรอดูว่าคุณฟิล์มจะมีการเปิดเผยอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพักสัญญาณสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเราจะกลับมารายงานสดให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ขออนุญาตยุติสัญญาณลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ